บังสุกุลพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข สาธุ คุณโยมนี่ตรวจน้ำนะตรวจน้ำประมวลเอาบุญกุศลส่งถึงคุณโยมนิกรนะ
ตรวจน้ำตรงนี้เลยนะครับ
คุณโยมบน
ระวังระวัง
คุณโยมบนตรงนี้ก็ได้นะคุณโยมบนนะ ตรวจน้ำพร้อมกันนะญาติธรรมนะนะมีตรวจน้ำอยู่ตรวจน้ำคุณโยมนะ ส่งพลังบุญให้คุณโยมนิกรด้วยนะมีที่น้ำตรวจน้ำทุกจุดเลยนะ ยะถาวาริวังหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง อา ลังสาธุสาธุที่โยมที่เตรียมถ่ายให้หม้อให้คุณโยมด้วยนะ